ก็วันนี้นะครับพบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับทำกับข้าวง่ายๆสไตล์เชฟกระทะดำ วันนี้ก็จะนำเสนอเมนู ง่ายๆ แล้วก็เข้ากับสถานการณ์นะสถานการณ์กักตัวอยู่บ้าน แบบนี้ก็กินอะไรง่ายๆกันแล้วกัน ข้าวไข่ข้น วัตถุดิบก็จะมี ไข่ไก่ นี่ก็ต้นหอมผักชีเอาไว้ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะ หมูสับนิดหน่อย พอ ข้าวสวย เดี๋ยวก็จะคว่ำใส่จานไปเลย ง่ายๆนะ แต่อร่อยแน่นอน โอ้โหข้าวสวยของเราก็สวยงามมากเลย หมูสับ ก็มากน้อยก็ตามชอบนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ประมาณนี้แหละกะๆเอา ไข่ใส่เลย ไข่ก็แพงนะครับ วันนี้ไปซื้อมา ก็ขึ้นราคาจากเดิมไปพอสมควรเลย ไข่ยังแพงเลย ปรุงรสกันเลย นี่ผมก็ใส่ซอสหอย ใส่ไป ช้อนครึ่งแล้วกัน กะๆเอา ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวก็ ช้อนครึ่งเท่ากันนั่นแล้วกัน อันนี้ก็ ผงปรุงรสนะรสดีแหละ ใส่ไปนิดหน่อย แล้วก็นมรสจืด อันนี้ก็อุ้ยนมโรงเรียนเลย <laughs> ใส่ไปเลย ผมก็ใส่ไปประมาณ3ช้อนนะ แล้วก็ คนทุกอย่างให้เข้ากัน แต่แบบไม่ต้องตีให้ไข่มันแตกมากนะ เอาแค่แบบ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันอะ นี่นะครับ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ นี่ แค่นี้ก็พอแล้ว คนแค่ให้มันเข้าๆกันนะ ไม่ต้องแบบว่าแตกมากเหมือนไข่เจียวนะ ไปทอดกัน ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใช้ไฟแบบอ่อนๆเลยนะ ไฟอ่อนมากๆเลย ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่ไข่เลย ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนใส่ได้เลย ใส่ไข่แล้วก็ใช้วิธีคนนะครับ คนจากขอบกระทะเข้าตรงกลาง แบบนี้ คนเรื่อยๆ คนให้ไข่ เริ่มเซ็ตตัว คนไปสักพักครับ ไข่สังเกตดูครับ มันเริ่มเซ็ตตัวแบบนี้ หมูเริ่มสุกแล้วก็ ไม่ต้องคนละ ค่อยๆ ตกแต่งแบบนี้เอา เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ จัดใส่จานเดี๋ยวถ่ายชมกัน จะสุกแล้วเนี่ยจะได้ละ โอ้สุดยอดเลยน่ากินมากเลย ข้าวไข่ข้นขึ้นตัวพอรับประทานแล้วครับโอ้โห ไข่เยิ้มๆข้นๆกันเลยทีเดียวเชียว หอมๆนะครับเมนูนี้ก็ เหมาะมากเลยนะครับสำหรับ เด็กน้อยหรือว่าท่านใดที่ไม่รับประทานเผ็ด ก็เมนูนี้ก็สุดยอดมากเลยนะครับรับประทานคู่กับซอสพริกนะครับผมเมนูนี้ สุดยอดมากเลยขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับผม Very good.